ฮัลโหลครับ อยู่ด้านบนครับ อยู่ด้านบนครับ
ก็เล็กเนี่ยได้โทรประสานงานเจ้าหน้าที่แล้วนะ
ตอนนี้ร อให้เจ้าหน้าที่ขึ้นมาอยู่ครับ
โอเคเดี๋ยวว่าเดี๋ยวพวกมันเนี่ยเดี๋ยวเล็กเนี่ยรู้ละ
อยู่ด้านบนครับ ใช่ครับขึ้นมาอีกนิดนึงครับ
เดี๋ยวเอามันกลับไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวว่ากัน ที่หลังโจรของมันเนี่ยเล็กเนี่ยรู้ละเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
มันมีอยู่คนเดียวครับ มันมีอยู่คนเดียว ใช่ครับ เอาหมากขึ้นมาด้วยครับเพื่อเจอพวกเพื่อนมันมาช่วยครับ เอ๊ะเขากำลังขึ้นมา
โอเคโอเค กลับมาใกล้ถึงแล้วนะมีเสียงรถดังมากเลยนะ
มันใกล้หมู่บ้านแล้วไง เขาก็เลยกำลังขึ้นมาละ
นี่
โอเคครับ เขากำลังมา
โอเคเดี๋ยวผมเนี่ย รีบพาสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะก็ผมเนี่ย ได้คุยกับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ผมเนี่ยได้เดินกลับลงมาแล้วนะ ก็เจ้าหน้าที่ก็ได้ติดต่อกับผมแล้วว่าให้ผมเนี่ยเอาโจรตัวนั้นลงมาเลยนะ ก็โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยรีบเอาโจรตัวนั้นนะกลับลงมาเลยดีกว่าพอเจ้าหน้าที่เนี่ยจะขึ้นมารอนะก็ต้องกว่าจะขับเข้ามาจากในตัวเมืองเนี่ยก็จะเข้ามาถึงในหมู่บ้านเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะก็เขาเนี่ยให้ผมเนี่ยเอาโจรนั่นนะ กลับลงไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เนี่ยจะไปเดินเรื่องเองนะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยรีบเอาขึ้นไปหาโจรรีบเอาโจรตัวนั้นกลับลงมาดีกว่า เพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยน่าจะกำลังมากันละ ก็น่าจะกลับไปถึงก็น่าจะเย็นเจ้าหน้าที่น่าจะมาถึงพอดีนะ โอเคผมก็เดินทางกลับมาเนี่ยไกลแล้วนะ ผมเนี่ยไปดูเพราะว่าผมเนี่ยได้คุยกับพวกน้องแล้วนะว่าให้ขึ้นมาช่วยผมนะ ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยขึ้นมากันยังก็ เห็นเล็กบอกว่าน่าจะขึ้นมากันละ น่าจะมากันรถมั้งเห็นว่าบอกผมว่าจะขึ้นมากันสองคนนะ ตอนนี้ผมเนี่ยกลับลงมาถึงด้านล่างนี้แล้วนะกลับลงไปในหมู่บ้านประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็น่าจะถึงหมู่บ้านแล้วแต่ว่า คุยกับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะเจ้าหน้าที่บอกว่าให้เอา ตัวมันเนี่ยลงไปเลยดีกว่านะเจ้าหน้าที่เนี่ยจะไปจัดการเองแล้วก็เขาน่าจะ ขึ้นไปดูเองนะโอเคครับพี่ตีผมเนี่ยรีบขึ้นไปเอาตัวโจรนั่นนะกลับลงมาก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเอายังไงโอเคไปเดี๋ยวผมขอเดินทางขึ้นไปก่อนนะไปโอเคครับพี่ FC รีบเดินทางขึ้นไปกันเลยนะเพราะว่าผมเนี่ยต้องรีบขึ้นไปเพราะคุยกับเจ้าหน้าที่ไว้ละ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าให้เอาลงมาเลยนะ ก็ผมเนี่ยได้คุยกับพวกเล็กไว้ละ เล็กเดี๋ยวก็น่าจะตามผมขึ้นมาน่าจะพาเพื่อนขึ้นมาด้วยแหละ พอบอกให้พามาสัก2-3 คนก็ยังดีเพราะมีแค่คนเดียวนะ ต้องขึ้นไปเนี่ยไกลเหมือนกันนะพี่ตีนะโอ้ ก็จะไม่พูดเยอะนะพี่ FC นะพูดเยอะไม่ได้นะ เดี๋ยวพี่ FC บางท่านเนี่ยเขาไม่พอใจเอานะเพราะว่าผมก็ไม่อยากจะอธิบายเยอะ น่าจะไปทางนี้นะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆ FC บางท่านนะที่เป็นห่วงผมนะก็ขอบคุณมากๆนะครับก็ ผมก็ระวังตัวเต็มที่นะ กระเป๋านี้ก็มีทั้งระเบิดปิงปองแล้วก็ พวก อาวุธหลายอย่างนะผมก็เก็บไว้ป้องกันตัวนะตามที่พี่ FC เนี่ยให้ผมไปป้องกันตัวนะ ก็ผมก็เตรียมมาเรียบร้อยทั้งหนังสติ๊กระเบิดปิงปองแล้วก็มีดนะ โอเค ตอนนี้ทางเหมือนจะรกๆไงไม่รู้นะพี่ทีนะ เพราะว่าผมอ้อมขึ้นมาทางเนี่ยมันน่าจะใกล้กว่านะแล้วผมต้องไปที่ลำธารอีกเพราะว่าผมเอามันเนี่ยไปเก็บไว้ที่ลำธารนะ โอเคครับพี่ตีเดี๋ยว ผมออกจากตรงนี้ก่อนดีกว่านะเพราะตรงนี้รกมากเลย เหมือนจะเดินลำบากด้วย ผมกลับมาเนี่ยผมกลับมาทางด้านนี้นะ ลงมาทางนี้นะมันทางนู้นนะมันอ้อมขึ้นมาไกลนะผมอ้อมขึ้นมาตัดทางขึ้นมาทางนี้มันจะใกล้กว่า พอเดินขึ้นไปเนี่ยก็ถึงทางที่จะลงไปทางห้วยแล้วนะ โอเคแต่ผมเนี่ยขอตัวเดินทางขึ้นไปก่อนนะพี่ตีนะเดี๋ยวขึ้นไปถึง ห้วยแล้วเนี่ย ห้วยเก่านะมันจะน่าเหมือนจะเป็นที่เขาทำเหมืองเก่านะ แล้วผมเนี่ยจะถ่ายให้พี่ FC ดูใหม่ อันนี้ผมขอ เดินทางขึ้นไปก่อนดีกว่า เพราะตอนนี้ทางรกมากเลย เหมือนมีคนขึ้นมานะ ขึ้นมาตัดพวกไม้ไผ่อะไรพวกเนี้ย ดูดิ รกมากเลย สีในทางนี้จะไม่มีคนขึ้นมานะ แล้วก็มี ไผ่อะไรไม่รู้เยอะมากเลย แต่ว่ามันไม่ได้ไกลจากหมู่บ้านไกลเท่าไหร่ ผมก็คุยกับเจ้าหน้าที่แล้วนะ ผมเนี่ยรีบ กลับก่อนดีกว่ารีบขึ้นไปก่อนดีกว่านะพี่ตีนะ เพราะต้องเดินทางขึ้นไปเนี่ยอีกไกลเลย โอเคเดี๋ยวขึ้นไปเจอกันด้านบนเลยนะโอเคไป ผมเนี่ยก็จะพยายามจะไม่พูดไม่อธิบายเยอะนะอาจพี่ๆบางคนเนี่ยอาจเขาจะ พี่ FC บางคนอาจจะแบบไม่พอใจหรือว่าอาจจะ ไม่ชอบก็ได้นะผมก็จะไม่อธิบายเยอะนะ ผมเนี่ยได้เอาแกเนี่ยลงมาด้านล่างนี่นะ ผมเนี่ยจะรีบลงไปหาแก ผมเอาแกลงมามัดอยู่ตรงร่องน้ำนี่เลยนะ น่าจะอยู่แถวด้านล่างนี่นะ ผมเดินทางนี้ดีกว่านะ เดินทางนี้มันจะรกไปหน่อย จำไม่ผิดน่าจะอยู่ด้านล่างนู้นนะพี่ตีนะ ผมรีบเดินลงไปดีกว่าเพราะผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ด้านล่างนี้นะ ก็ แป๊บหนึ่งนะ อ๋อน่าจะอยู่ฝั่งนู้นตรงร่องน้ำนู้น โอเคเดี๋ยวผมรีบเดินทางไปเลยนะพี่ FC นะ เพราะว่าผมก็ จำผมขึ้นมาเนี่ยผมลงมาทางนู้นด้านนู้นนะ น่าจะลงฝั่งนู้น ผมเดินเนี่ยขึ้นมา ต้องลงอ้อมมาฝั่งนี้นะ จำทางไม่ได้เลย ฝั่งนู้นนะ เดินอ้อมไป หุบเขานี้นะพี่ตินะ เสียงน่าจะเป็นเสียงนกนะพี่จีนะร้องดังมากเลย ผมเนี่ยก็ต้องรีบขึ้นไปเอามันลงมานะเพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ น่าจะมาลงน่าจะมาถึงพอดีแล้วผมเดินพามันกลับลงไปถึงนะไม่รู้ว่าเล็กกับเพื่อนเนี่ยมากันหรือยังนะ ว่าผมเนี่ยจะรีบเอาตัวมันลงมา เพราะเพื่อนกับเล็กเนี่ยเพื่อนผมกับเล็กเนี่ยกำลังจะขึ้นมากันนะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยรีบเดินทางไปก่อนดีกว่าน่าจะอยู่ตรงร่องน้ำด้านบนนู่นนะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยรีบเดินทางขึ้นไปแล้วผมไปเจอตัวมันแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยถ่ายให้ดูดีกว่าเพราะว่าทางเนี่ยเริ่มน่าจะรกละ โอเคไปขึ้นไปเจอด้านบนไป โอเคไปเดี๋ยวผมรีบเดินทางขึ้นไปก่อนนะพี่ซีนะ นี่นะ เนี่ยก็เดินขึ้นมาถึงมาละ ไม่รู้ว่าพวกเล็กเนี่ยขึ้นมาถึงกันยังนะ มันอยู่นี่นะ มัดติดไว้กับต้นไม้ไปละ <coughs> มันตัวแค่เราเขาเลยจ้ะ ผมก็ถามมันนะว่ามีพวกมันเนี่ยได้ลงมาแอบลงมาหามันหรือเปล่านะ มันบอกว่าไม่มีนะ ผมเนี่ยก็ไม่บอกมันนะว่า ผมเนี่ยได้แจ้งเจ้าหน้าที่ไปเรียบร้อยนะ ไม่อยากจะบอกมันนะ เพราะมันฟังไทยเนี่ยไม่รู้เรื่องด้วย พอได้อยู่นะ ผมเนี่ยก็จะหลอกล่อให้มันเนี่ย ชวนมันลงกลับลงไปที่หมู่บ้านนะ ถ้าบอกมันตรงๆเนี่ย มันน่าจะไม่ลงไปนะ มันก็ไม่คิดจะหนีละ ก็เดี๋ยวกลับลงไปถึงเนี่ยพี่ๆ เดี๋ยวผมค่อยเปิดหน้าให้ดูนะ กลับไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อน เพราะเดี๋ยวพี่ๆ FC เนี่ยอยากจะเห็นหน้ามันผมรู้นะ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเปิดให้ดูเลย แล้วก็ให้พี่ๆ FC เนี่ยดูทีเดียวนะ ก็เดี๋ยวค่อยกลับไปถึงหมู่บ้านแล้วก็ค่อยดูกันทีเดียวนะ เพราะตอนนี้เดี๋ยวผมจะรอเล็กก่อนนะ เล็กบอกว่าใกล้ถึงแล้วนะ เมื่อกี้โทรขึ้นมาหาผมเมื่อกี้เนี่ย ก็เดี๋ยวจะพาลงไปพร้อมกันเลย เดี๋ยวให้เล็กเนี่ยช่วยผมพาลงไป เดี๋ยวผมจะจับมันลงไปนะ ให้เล็กช่วยดูนะ ดูดิ อากาศเนี่ยเริ่มเย็นแล้วนะ เดี๋ยวเล็กสักพักหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเล็กก็น่าจะขึ้นมาถึงแล้วล่ะ ผมก็คิดว่าแกเนี่ยจะหนีนะ แกยังไม่หนีนะ เพราะเมื่อกี้มันมัดแกไว้กับต้นไม้ ติดไว้กับต้นไม้ละ เฮ้ย เล็กมา เล็กมาถึงแล้ว เล็ก ไอ้เล็กอยู่บนนี้ เล็กขึ้นมาดิ อ๋อ เล็กมาถึงแล้วนะ เล็กเนี่ยขึ้นมาถึงแล้ว อ๋อ นู่น นู่น เล็กขึ้นมาถึงแล้ว เล็ก มานี่ นี่ นี่ มันอยู่นี่ ขึ้นมาดิ
เจ้าหน้าที่รอแล้ว
ใช่เหรอ
เออ เขาเอาหมามาด้วย หมาตำรวจน่ะมาเต็มเลย
เดี๋ยวให้เขาจัดการเองเลย เพราะเราเนี่ยเอาตัวมันไปให้เจ้าหน้าที่ก็พอละ เขาก็บอกอยู่ให้เอาลงไปให้เลยนะ
ใช่ปะ
ใช่ ตบ เล็กแม่งตบสักทีหนึ่งดิ
ไป ผ่านไป
โอเคเดี๋ยวพวกเราเนี่ยลงไปด้านล่างเลยนะพี่ตีนะเพราะเดี๋ยวพวกเราจะเอาตัวไปละ ไอ้เล็กแล้วผมขึ้นมาคนเดียวเหรอ
เออ เขารอด้านล่างไงเขารอขึ้นมา
ไปเดี๋ยวผมเนี่ย ผมกับเล็กเนี่ยขอพามันลงไปก่อนนะ
รับมันไป
โอเคไป
ไป
โอ้ มานี่เล็กมา
โดน แบบนี้โดนหนักแน่
โดน
เพราะว่าตำรวจอะ เพราะว่าตำรวจอะมาเต็มเลยเอ๊ะ
ใช่เหรอ
เออเขาก็มีมาตำรวจด้วย
ไป
มาตำรวจที่มาดมกลิ่นอะ
ไปรีบพามันกลับก่อนดีกว่า โห รีบเดินกลับขึ้นมาเนี่ย
ไป ฆ่าเลย
ไป
ผมเนี่ยก็เรียนตำรวจเก่า มาก่อนนะ สอบเป็นผู้กอง ไป นู่นดูด้านล่างดีป่ะเสียงรถเต็มเลย
น่าจะขึ้นมาแล้วเสียงรถขึ้นมาแล้ว มันไม่น่าจะรู้หรอก ไป โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยรีบลงไปถึงด้านล่างก่อนดีกว่านะพี่ตีนะ
ไป
ไปเล็กไปพามันกลับลงมา ไป โอ้ เหนื่อยชิบหายเลย เจ้าหน้าที่เนี่ยน่าจะขึ้นมารอแล้วนะ พอเล็กบอกว่าตอนที่เล็กขึ้นมาตามผมเนี่ยขึ้นมาแล้วนะเพื่อนโน้ตเนี่ยเห็นเล็กบอกว่าน่าจะไป รับใครสักคนนะเล็กก็ไม่ได้บอกชื่อเล็กไม่รู้จักนะแต่ว่า เสียงรถดังมากเลยพี่สิ ไปเล็กไป โอเคครับประมาณตอนนี้กลับมาก็ถึงแล้วนะพี่ตีนะ โอเคไปเล็กวันนี้มา ไป จำไว้
เฮ้ย
เดินไหวไปเล็ก
น่าจะ หมดแรงได้แหละมันไม่ได้กินข้าวเนี่ย เพิ่งได้กินข้าวอะไร
น่าจะไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วแหละเพราะมันโดนมัดมาหลายวันแล้ว
ก็เดี๋ยวฝากดูตรงนี้มีสัญญาณตรงนี้มีสัญญาณเนี่ยเดี๋ยวโทรให้ตำรวจขึ้นมาเลย
น่าจะมีแล้วแหละ
โทรเจ้าหน้าที่ขึ้นมาเดี๋ยวลองไปดูให้นะ ไม่เหนื่อยเหมือนกันว่าตรงมันอ่ะ เอานั่ง ส่งอันนี้
ลองโทรประสานงานเลยเล็ก เอาไง
ฮัลโหลครับ อยู่ด้านบนครับ อยู่ด้านบนครับ
ก็เล็กเนี่ยได้โทรประสานงานเจ้าหน้าที่แล้วนะ
ตอนนี้ร อให้เจ้าหน้าที่ขึ้นมาอยู่ครับอยู่ด้านบนครับ
โอเคเดี๋ยวว่าเดี๋ยวพวกมันเนี่ยเดี๋ยวเล็กเนี่ยรู้ละ
ใช่ครับขึ้นมาอีกนิดนึงครับ
เดี๋ยวเอามันกลับไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวว่ากัน ที่หลังโจรของมันเนี่ยเล็กเนี่ยรู้ละเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
มันมีอยู่คนเดียวครับมันมีอยู่คนเดียว ใช่ครับเอาหมากขึ้นมาด้วยครับเพื่อเจอผู้เพื่อนมันมาช่วยครับ เอ๊ะเขากำลังขึ้นมา
โอเคโอเค กลับมาใกล้ถึงแล้วนะมีเสียงรถดังมากเลยนะ
มันใกล้หมู่บ้านแล้วไงเขาก็เลยกำลังขึ้นมาละ
นี่
โอเคครับ เขากำลังมา
โอเคเดี๋ยวผมเนี่ย รีบพา มันเนี่ยกลับก่อนเลยเดี๋ยวให้เล็กพักก่อนนะเพราะเล็กเนี่ยมา
นี่ โหขึ้นไปไกลมาก
พามันไกลไหมอ่ะโหดูดิ นู่นเลยนะ
เดี๋ยว พวกเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังขึ้นมานะแล้วก็ มีพวก ตำรวจด้วยทุกคนนี่ แต่เขาบอกว่าห้ามถ่ายคลิปนะถ้าเขามาถึงเนี่ยเพราะว่า
เราจะถ่ายไม่ได้นะเขาบอกว่าถ่ายไม่ได้ใช่ไหม
ถ่าย ไม่ได้ ถ่ายไม่ได้บอกเมื่อกี้
อ๋อ ต้องขออภัยพี่ๆตีด้วยนะเขาเนี่ยจะไม่ให้ถ่ายนะ
ไม่ให้ถ่ายไม่ให้ถ่าย ก็เดี๋ยวจับมันส่งไปเลย เดี๋ยวมันมีหลายคนทุกคน
เขาถ่ายคลิปไม่ได้นะเขาบอกใช่ไหม
ใช่
โอเค
ไปลองไปดูตำรวจตรงข้างล่างด้วย ว่านี่ป่ะเดี๋ยวจะเฝ้ามันให้ลองไปดู
เอาตัวมันลงไปกันดีกว่าไป ผมเนี่ยจะลงไปดูก่อนนะเพราะเล็กๆเนี่ยจะนั่งเฝ้ามันตรงนี้นะ
มายัง ถึงยัง
น่าจะขึ้นมาแล้วว่ะเล็กเหมือนมีเสียงอะไรไม่รู้ด้านล่างเนี่ยเหมือนจะมีเสียงรถมาแล้วไปเล็กไป โอเคครับพี่ๆตีเดี๋ยวผมเนี่ย <coughs> น่าจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปแล้วเพราะเหมือนเจ้าหน้าที่เนี่ย จะขึ้นมาละ โอเคเดี๋ยวผมกับเล็กเนี่ยจะเอาโจรเนี่ยไปให้เจ้าหน้าที่ก่อนนะเพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกไม่ให้ถ่ายนะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยเล็กเนี่ยรีบเอาลงไปก่อนดีกว่าไป